อ่ะแม่ค้าอ่ะน้องขายแล้วป้าจะถ่ายรูปให้ดูนะป้าจะถ่ายว่าน้องขายของอะไรบ้างอ่าน้องทําท่าขายของนะส่งมาด้วยครับน้องขายอะไรน้องส่งมาด้วยป้าขอขอน้ำพริกนะครับใส่ไข่ด้วยอ น้ำพริกใส่คายเอาลถตรงนี้วานี่ก่อนขอน้ำแข็งด้วยนะครับขอน้ำแข็งด้วยนะครับอ่าจะถ่ายรูปพ่อค้าแล้วนะครับอัน <c oughs> นี้กี่บาทครับสิบบาททำไมขายถูกจังอะครับฮะเหรอได้กี่บาทนะ อุ้ยมอเตอร์ไซค์มันเล็กไปไหมล่ะหะฮะอือพิตเตอร์ตัวใหญ่มอเตอร์ไซค์มันเล็กไปไหมล่ะหนะฮะพิตเตอร์พิตเตอร์พิตเตอร์ขายอะไรบ้างขายอะไเนี่น้ำขายน้ำเออเนี่ยนมถ้วยเลยเนี่ยอันนี้ใส่น้ำพรอะเหรอมีน้ำพริกอะไรครับมีน้ำพริกอะไรครับโอ้เอา เอาเครื่องบินขน,นของมาขายเลยเหรอเหรอเอาแบงค์ตรงนั้นเอาเครื่องบินแบงค์ตรงนั้นเอาเอาเครื่องบินขนมาของเลยเหรอฮะเอาของมาขายเลยเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหผ้าค้าผ้าค้ามาไหนจะได้นะคะ ทำน้ำแข็งพริกวกอ่ะน,น้ำพริกก่อนทาน้ำพรกน้ำพริกอ่ะนอยู่ไหนข้า,ขาอ่ะอโอเคเอาเอาข้าวหนึ่งจานนะครับน้ำพริกหนึ่งถ้วยนะครับน,น้ำหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็น้ำแข็งใส่ด้วยนะครับครับ,รบทั้งหมดกี่บาทครับ,บาททำไมถูกจังอะครับ ขายขายแผ่นโน้ตเป็นหมคะมีมีโอ้มีขายมีล้อันนี้แล้วเครื่องบินขายปะครับขายสิบบาทเหรออ้ามาขอซื้อครับอ่เดี๋ยวป้าจ่ายตังค์เอาเอาหมาปะครับก็ได้นะครับเอาไว้เฝ้าบ้านขายเท่าไหร่ครับหมุนได้ครับครับมันหมุนได้ด้วยเหรอครับครับแล้วขายกี่บาทนะครับ นี่ด้วยเหรอโอ้โหขายหมดแล้วพี่เตอร์จะเอาอะไรใช้อะ่ะม,ม,ม,มีอะไรคะรไหนหไหนเอาเอาเอาน,นี่ขายน้ำน,น,น,นแล้วมีปั๊บซี่ไหมครับปั๊บซี่นะครับปั๊ปบซี่หนึ่งแก้วครับฮะ อ้าวอ๋อโน่นเหรอโอ้โหแป,ป๊บซี่มันอยู่นู่นเหรอ,อามาอยู่ไกลจกังไ <laughs> กลจังนี่อันนั้นน,นี่อันนั้นรถด้วยใส่เลี้ยวเหรอขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าด,ดื่มแป,ป๊บซี่ก่อนนะ อชื่นใจจังเลยปั๊บซ oh, ี่ชื er oh, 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 ่นใจมากเล่นของเล่นก่อนครับครับครับอ่ะน้องเล่นของเล่นก่อนนะครับหยุดขายก่อนนะครับแม่ค้าพ่อค้าพ่อค้าหยุดขายก่อนนะครับลูกค้าอิ่มแล้วครับเอาเอาอาน้ำแล้วครับอืมลูกค้าอิ่มแล้วครับอละแล้วครับ